วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนู
ตำบักหุ่ง
ผัด
ผัดหมี่
ผัดหมี่ส้มตำ
ผัดหมี่ตำบักหุ่ง
แต่ส้มตำเราจะไม่ถ่ายหรอก เราหมั่นไส้มัน เราจะไป
ทำไมคนหล่อ
<laughs> เราจะไปถ่ายข้างนอก นี้เราก็จะทำเป็นมังสวิรัติที่เจียวอยู่นี่ก็คือ หอม
หอมกับน้ำตาล
พอเจียวหอม จนมีกลิ่นหอมแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วหวาน เพื่อให้สีมันสวยขึ้น หลังจากนั้นก็ตามด้วย ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยเจ ซอสภูเขาทอง แล้วก็ ใส่เส้นที่แช่น้ำแล้ว เป็นเส้นหมี่ขาวที่แช่น้ำแล้ว
แค่แป๊บเดียว
ค่ะ ตามด้วยคะน้า นี้เราก็จะผัดหมี่เหมือนคล้ายกันกับที่เราผัด ผัดหมี่โคราชอะเนาะ ทำไม่ได้สาวสวยโคราชเขาผัด
ใช่
นี่พอบอกสวยนี่ยิ้มเชีย เมนูนี้ไม่ใส่น้ำตาลเหรอคะคุณแม่
ใส่อะไร
น้ำตาลไม่ใส่เหรอจ๊ะ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
อ๋อ ใส่น้ำตาลไปแล้ว
ใส่ ใส่ไปเคี่ยวพร้อมกับไอ้ ไอ้หอมแดง
ใส่ไปเคี่ยวพร้อมกับหอมแดง เพราะฉะนั้นเมนูนี้ก็คือ พอเราเจียวหอมเนี่ย เราก็จะใส่น้ำตาลไปด้วย นะคะ พอหอม มีกลิ่น หอมลอยขึ้น แล้วก็จะเติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วหวาน ใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็จะใส่เส้นหมี่ขาวที่แช่น้ำแค่พอนิ่มนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จละ ของคนนี้เสร็จละเดี๋ยวเราจะตามไปดูข้างในว่าส้มตำเราจะได้กินหรือยัง นี่แล้วก็จะมาต่อกับส้มตำขาโหด เรียวตำแหลก วันนี้เราก็จะใส่ ใส่อะไรไปบ้างไหมน้อง
ใส่มะกอก
ใส่มะกอก
ใส่มะกอกจ้ะเราจะไม่ใส่มะนาว
นี่ก็จะมี พริกแห้ง
มันจะมีพริกแห้งมีกระเทียม ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงใส่เกลือลงไปนิดนึงกันพริกกระเด็น ไม่ให้กันหรอกเพื่อช่วยโขลกให้มันยึดตัวกันแค่นั้นเองแล้วก็มีมะเขือเทศ
แล้วก็มะกอก
มีมะกอก
ที่กำลังใส่นี่ก็คือต้ากี่สูตรสี่
ตากีสุดๆจ้ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ความชอบของคน ใครชอบเผ็ดมากแต่เนื่องด้วยที่ว่ามะกอกมันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วเราจะไม่ใส่มะนาวแค่นั้นเอง เราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง
อืมเพื่อให้มันมีน้ำ
แมน
เดี๋ยวมันซิบแซ่บ
ถึงต้ม มะกอกก็ใส่ทั้งเม็ดไปเลยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราใส่มะกอก
เอาเลขมือหน่อยข้างนอกเสร็จละ
อ้าวเสร็จก็กินก่อนทีครับ
<laughs> กินก่อนนะไงเขารอส้มตำ
ใส่ลงไป
โอ้ใส่บนนับเลย
หน่อยเดียวนึงเว้ยใส่เหมือนรวด จัดไป
เรื่องโขกเรื่องสับนี้ต้องเรียวคนเดียว
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปรอจัดจาน อ่าเรียบร้อยแล้วครับเมนู ส้มตำ กับ ผัดหมี่ มังสวิรัติ สาธิตการทำโดย
เรียวอัคเดชครับจากเพจเจและมังสวิรัติbyเรียว
อืม มาเด้อมาเด้อ
กินตับบักฮุงไปเบิ่งหนังเกาหลีไปสุดยอดอีหลีว่ะ
โอ้ยมันเข้ากันไหมเนี่ยน้อง
เสียบครับ
ดูมันเบิ่งซีรีส์ โธ่เนาะ <laughs> มันเป็นบ่เนาะ
สุดยอด
เอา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 ไป
พอเราเฟี้ยว